เจ็ดข้อดีของการกินส้มหนึ่งลูกทุกเช้า หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาเราไปดูงานวิจัยฝรั่งเนี่ยเขาถึงชอบให้เราดื่มน้ำส้มหรือว่ากินส้มสดๆเนี่ยทุกเช้า ข้อหนึ่งก็คือมันช่วยเรื่องระบบการขับถ่ายนะครับในส้มหนึ่งลูกเนี่ยถ้าเรากินทั้งลูกเลยแล้วปอกเปลือกออกนะแล้วกินทั้งลูกเลยนะครับโดยที่เราไม่ได้คั้นเฉพาะน้ำอย่างเดียวเราจะได้ไฟเบอร์ถึงสองกรัมนะครับต่อการกินส้มแค่หนึ่งลูกข้อสองก็คือเวลาคุณกินส้มสดๆเนี่ยคุณจะได้วิตามินซีค่อนข้างสูงมากประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิกรัมแถมได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือป้องกันมะเร็งด้วยนะครับข้อที่สามนะครับคือเวลาที่คุณกินส้มเนี่ยมันจะช่วยให้คุณได้กรดตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากรดซิตริกนะครับ C I T R I C นะครับกรดซิตริกซึ่งเขาพบว่ากรดซิตริกเนี่ยเวลาอยู่ข้างนอกมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับพอเข้าไปในกระแสเลือดมันกลับทำให้เลือดเป็นด่างและทำให้ปัสสาวะเป็นด่างด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอปัสสาวะเป็นด่างมันก็เลยทำให้ผลึกนิ่วเนี่ยมันเกาะตัวกันได้ยากขึ้นจึงลดโอกาสการเกิดนิ่วด้วยครับข้อที่สี่มันมีสารบางตัวนะครับที่ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจด้วยงั้นเวลาการกินส้มเนี่ยเราไม่ได้อยากจะลดหัวใจแค่วันเดียวถูกต้องไหมครับเราอยากลดโอกาสการเกิดหัวใจทุกๆวันดังนั้นการกินส้มทุกๆวันจึงเป็นอะไรที่ recommend มากๆเลยคือมีการแนะนำมากๆเลยในเมืองนอกนะครับข้อที่ห้าคือลดความดันโลหิตสูงได้เขาพบว่าในส้มเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งชื่อเฮสเพอริดินนะครับเฮสเพอริดินเนี่ยมันเป็นสารที่ช่วยนะครับในการเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดหัวใจแล้วก็หลอดเลือดแดงทั่วร่างกายพอความยืดหยุ่นได้ดีมันก็เลยช่วยลดความดันโลหิตได้ประมาณ สี่ถึงแปด มิลลิเมตรประหลอดนะครับถ้าคุณกินส้มติดต่อกันประมาณสามเดือนข้อที่หกนะครับคือช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันทำให้คุณเป็นหวัดน้อยลงนะครับมีโอกาสติดเชื้อน้อยลงเพราะว่าในส้มเนี่ยมีวิตามินซีค่อนข้างสูงประมาณหกสิบมิลลิกรัมนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิกรัมเนี่ยช่วยกระตุ้นภูมิได้แต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากกระตุ้นภูมิมากกว่านั้นอยากกระตุ้นคอลลาเจนด้วยผมบอกว่าส้มเนี่ยถ้าคุณอยากได้ประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมคุณอาจจะต้องกินส้มประมาณสิบลูกถึงสิบห้าลูกเลยซึ่งหลายคนอาจจะได้น้ำตาลเกินความจำเป็นนะครับดังนั้นวิธีการผมแนะนำก็คือคุณอาจจะกินส้มกินฝรั่งกินเบอร์รี่นะครับกินสตรอเบอรี่แบบนี้นะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าคุณได้วิตามินซีไม่ครบคุณก็ทานสารสกัดจากวิตามินซีเพิ่มเติมนะครับอย่างที่ผมทานเนี่ยผมจะทานเป็นยี่ห้อที่ชื่อว่า นูซีบีนะเพราะว่ายี่ห้อเนี้ยสกัดจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นเวลาเรากินนะครับเราก็จะได้สารสกัดจากวิตามินซีโดยที่เราไม่ได้น้ำตาลนั่นคือข้อดีของการที่เราทานอาหารเสริมนะครับที่สกัดจากธรรมชาติโดยตรงเราจะตัดน้ำตาลออกไปนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะนะครับเหลือแต่วิตามินซีกับสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เราต้องการเป็นรูปของเม็ดหรือแคปซูลนะครับข้อที่เจ็ดนะครับคือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทานวิตามินซีสม่ำเสมอวิตามินซีจะไปกระตุ้นให้ผิวของคุณเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนมากขึ้นพอคอลลาเจนเนี่ยใต้ผิวเนี่ยมันสลายตัวช้าลงมีมากขึ้นมันก็เลยทำให้ช่วยลดโอกาสการเกิดริ้วรอยได้อีกข้อหนึ่งผมแถมให้นะครับเวลาที่คุณทานส้มเป็นสดๆนะครับ คุณจะได้ใยอาหารส่วนหนึ่งที่ลดโอกาสการดูดซึมของน้ำตาลที่อยู่ในส้มด้วย แต่ถ้าคุณทานเป็นน้ำส้มคั้น คุณจะได้น้ำตาลที่ไม่มีใยอาหารเลยดังนั้น เวลาคุณกินน้ำส้มคั้นนะครับต้องระวังนะครับ คุณกำลังจะได้น้ำตาลในปริมาณสูงไปด้วย โดยที่ไม่มีใยอาหารมาคอยยับยั้งการดูดซึมทำให้หลายคนเนี่ยดื่มน้ำส้มแล้วเป็นเบาหวานแล้วน้ำตาลสูงดังนั้น ใครที่จะกินน้ำส้มสดๆ ก็ต้องระวังด้วยนะครับว่าเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยวันถัดมาลองเจาะน้ำตาลดูที่ว่าทำให้ระดับน้ำตาล ขณะที่คุณเป็นเบาหวานเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับรักทุกคนนะครับใครอยากทานวิตามินซีจากธรรมชาติเริ่มต้นจาก ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิกรัมกินส้มวันละหนึ่งลูก หรือฝรั่งวันละหนึ่งลูกก็เพียงพอครับแต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้เป็นพันมิลลิกรัมแบบที่ผมกิน ผมแนะนำว่าให้เลือกอาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาติปัจจุบันมีเยอะมากครับมีไบโอซีจากหลาย ๆ ยี่ห้อมากเลยบางยี่ห้อก็ใช้เชอร์รี่ บางยี่ห้อก็ใช้ส้ม บางยี่ห้อก็ใช้มะนาว บางยี่ห้อก็ใช้เป็นเบอร์รี่ แต่ของผมเนี่ยใช้เฉพาะเป็นเบอร์รี่นะครับกับสารสกัดจากเชอร์รี่ สอง อย่างนะครับ จะได้วิตามินซีประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อเม็ด ใครสนใจก็พิมพ์คำว่าวิตามิน แล้วเดี๋ยว เอ ไอ ผมก็จะส่งลิงก์ตัวอย่างให้ดูว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมกินอยู่และใช้ในคลินิกชื่อว่าอะไรนะครับ คุณจะสั่งกับทีมงานก็ได้ หรือคุณจะไปหาซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียสุขภาพแบบนี้เจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวี รักทุกคนครับ สวัสดีครับ